안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกัน เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็กลับมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกเช่นเคยนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่ากับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับหุ่นของลิซ่านั่นเอง มีแฟนคลับนะครับมาพูดถึงหุ่นของลิซ่าว่าเอ๊ะในตอนนี้เนี่ยลิซ่าดูแบบว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่านะ ดูน้ำหนักมากขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับเพราะว่าดูสัดส่วนลิซ่าเนี่ยดูจะแบบว่าดูตัวโตขึ้นดูตัวใหญ่ขึ้น เมื่อเทียบกันกับตอนที่ลิซ่าเนี่ยเดบิวต์ใหม่ๆนะครับหรือว่าตอนที่ยังเป็นแบบว่าเด็กน้อยตาลิสในตอนนั้นเนี่ยยังไม่เป็น queen ลิซ่าแบบนี้นะครับช่วงที่เดบิวต์ใหม่ๆลิซ่าก็จะแบบว่าเอ้ยดูผอมๆหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหุ่นคือปังมากๆใดๆก็คือไม่ได้มีการแบบว่าคอมเมนต์แย่ๆเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยรู้ด้วยซ้ำว่าลิซ่าของเรานั้นเนี่ยดูแลหุ่นมาเป็นอย่างดีดังนั้นเนี่ยก็เลยมาพูดถึงการพัฒนาการของหุ่นลิซ่ามากกว่านะครับว่าตอนที่ลิซ่าเดบิวต์มาใหม่ๆที่ยังเป็นเด็กน้อยคนนั้นเนี่ยจนถึงในตอนนี้ที่เป็น Queen L Queen ลิซ่าของเรานะครับหุ่นเนี่ยมาไกลมากเลยและก็เป็นไปได้ยากมากๆที่จะปั้นหุ่นได้เสียได้ปังขนาดนี้นะครับตอนที่ลิซ่าเดบิวต์ใหม่ๆเนี่ยก็จะแบบว่าเป็นผอมๆหน่อยนะครับมีความแบบว่าเด็กวัยรุ่นวัยรุ่นเลยหุ่นแบบเด็กวัยรุ่นทั่วไปแต่ในตอนนี้เนี่ยลิซ่าพยายามที่จะดูแลหุ่นเป็นอย่างดีตั้งใจปั้นหุ่นมากๆโดยเฉพาะช่วงสะโพกของลิซ่าเนี่ยที่สวยมากๆนะครับคนหลายๆคนที่ออกกำลังกายแล้วก็ปั้นหุ่นอยู่เนี่ยน่าจะรู้ดีว่าเป็นส่วนที่ทำได้ยากมากเลยแต่ว่าลิซ่าทำได้นะครับช่วงสะโพกบั้นท้ายเนี่ยลิซ่าคือสวยมากๆหุ่นคือสายฝออินเตอร์สุดๆนะครับไม่ได้ดูอ้วนใดๆเลยหุ่นเนี่ยกำลังดีบอกว่าเป๊ะปังมากเลยนะครับหลายๆคนก็ยังบอกว่าอิจฉาหุ่นลิซ่าเมื่อโตขึ้นเนี่ยก็ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับและลิซ่าก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วยยิ่งหุ่นแบบนี้เนี่ยแต่งตัวสายฝอคือเข้าสุดเลยดังนั้นก็ไม่แปลกใจเลยนะครับที่แฟนอินเตอร์เนี่ยจะชอบลิซ่าในหุ่นตอนนี้มากๆใส่อะไรก็คือขึ้นหมดใส่อะไรก็สวยหมดนะครับยิ่งเดี๋ยว Crazy Horse เนี่ยรอดูได้เลยนะครับว่าชุดจะเป็นยังไงจะเสียจะเป๊ะจะปังขนาดไหนด้วยความเป็นอินเตอร์สายฝอแล้วด้วยใครที่ได้เห็นการพัฒนาการของหุ่นลิซ่านะครับตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงในปัจจุบันนี้เป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่ากับหุ่นปัจจุบันนี้หรือว่าชอบหุ่นของลิซ่าในแบบไหนมากกว่ากันก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับแต่ว่าขออย่างหนึ่งคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับทุกคนเพราะว่าแฟนคลับลิซ่าที่รักลิซ่าจริงๆเนี่ยจะไม่มีการมาแบบว่าบ่นน้องแน่นอนว่าอยากให้น้องผอมอยากให้น้องกลับไปเป็นคนตัวเล็กตัวเดิมแต่เราเชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมีความสุขไปกับลิซ่าในทุกๆรูปแบบแล้วก็ในทุกๆการเดินทางทุกๆพัฒนาการของลิซ่าตั้งแต่เดบิวต์จนถึงในตอนนี้แน่นอนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เรานั้นหยิบยกมาแล้วก็มาชวนทุกคนพูดคุยกันนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็เม้นต์กันมาได้เลยคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe มีกันด้วยนะครับสวัสดีครับ